มาใหม่จ้า เวฟ 110i LED ปี23ตัวล่าสุด ใช้งานน้อยนะคันนี้ 8,000 ไมล์ 8,000 รถเดิมๆ เครื่องดีมาก สีสวยมาก ขายพร้อมโอนกรรมสิทธิ์ฟรี ขายรวมโอนนะ ราคาจะรวมโอนเลย รถเดิมๆ มือเดียว เอกสารมีครบ เครื่องดีมาก สีสวยมาก ใช้งานมา 8,000 กิโล สนใจสอบถามได้ เครื่องเงียบกิ๊บ ขายรวมโอน รถเดิมๆ เครื่องเดิมๆ รถมือเดียว ตัวท็อปสตาร์ทมือ ปี23สนใจสอบถามได้